พระพุทธปฏิมากรและพระพิมพ์ต่างๆล้วนถือกำเนิดมาจากศรัทธาอันบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง รูปเคารพบูชาเป็นปฏิมาเบื้องต้นที่จะชักนำน้อมนำหรือเป็นสื่อชักนำให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วเกิดการศึกษาการปฏิบัติเพื่อถึงแก่นพุทธธรรมในลำดับต่อไป หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นแบบอเทวนิยมคือไม่มีพระเจ้าเป็นผู้สร้างผู้บันดาลหากแต่ชีวิตของทุกคนเป็นไปตามหลักปฏิจจสมุปบาทและกฎแห่งกรรมชีวิตมนุษย์ทุกคนเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กับการกระทำดังนั้นจะถึงซึ่งพุทธธรรมจะต้องเป็นผู้ศึกษาและปฏิบัติเอง
ในเรื่องเกี่ยวกับการเคารพบูชาเนี่ยในพระพุทธศาสนาเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแยกการบูชาออกเป็น2ประเภท คือ 1 อามิสบูชา คือการบูชาด้วยเครื่องบูชาต่างๆ มีดอกไม้ธูปเทียนของหอมเป็นต้น และ 2 การปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการประพฤติธรรม ซึ่งประการหลังนี้พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากกว่าประการแรก แต่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยทุกคนก็ยึดติดต่อประการแรกเพราะมันสัมผัสได้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพระพิมพ์ก็เช่นกัน เรามีพระพิมพ์เนี่ยซึ่งเหมือนกับพุทธะภายนอก ในที่สุดแล้วก็เพื่อให้สะท้อนถึงพุทธะภายใน ก็คือพุทธะภายในใจตนของเรานั่นเองครับ
แต่ก่อนนี้พุทธรูปเนี่ยเขาจะให้พระเครื่องเนี่ยเขาจะต้องมีข้อต่อรอง อย่าด่าพ่อแม่เขานะเดี๋ยวเสื่อม อย่าไปยุ่งกับลูกผัวเมียใครนะเดี๋ยวเสื่อม รวมแล้วก็คือว่าให้รับศีลรับธรรมไปด้วย พวกเนี้ยไปใช้ผิด เขาใช้เพื่อเป็นพุทธานุสติแต่ใช้เป็นนักเลง ใช้แล้วอะไรอวดลองที่ฟันไม่เข้าอะไร แต่จริงๆว่าฟันแล้วอย่าเขาเข้าไป ยิงก็อย่าออกไปอยู่ในบ้านปลอดภัยแน่นอน เขามีความหมายซ่อนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมาใช้ผิด ไปใช้อวดฤทธิ์อวดเดช แล้วหนักๆเข้าชาวพุทธก็จะพลัดหลักมัวแต่คลำหาฤทธิ์นะ หลักที่ควรปฏิบัติไม่เอาแล้วคลำหาฤทธิ์ จนผิดลู่ผิดทาง จนกลายเป็นศาสนาเนื้องอกไป พระธรรมกับพระเครื่องใครจะเฟื่องกว่ากันถ้าอยู่กับพระเครื่องก็งมงายมากกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เลวทรามนะ อยู่กับพระเครื่องนี่ก็ดีกว่าไปอยู่ในบ่อนในซ่อง ส่องพระเครื่องนี่ยังดีกว่าส่องหาบ่อนหาซ่องหาหวย อะไรพวกนี้
เราอาศัยพระพิมพ์เนี่ยเพื่อยึดเหนี่ยวภายนอกเพื่อให้รู้สึกถึงความชอบให้รู้สึกถึงความ ศึกษาว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อะไรแล้วในที่สุดเราก็นำมาประพฤติปฏิบัติและได้เห็นในสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นแล้วนะได้เห็นสัจธรรมได้เห็นโลกตามความเป็นจริงอันนี้เป็นผลขั้นอันติมะคือขั้นสุดนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ต้องมีเบื้องต้นก่อนมีสิ่งให้จับต้องให้ยึดเหนี่ยวก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นครับ
การเคารพบูชาในพระพุทธศาสนามาจากศัพท์คือคารวะหมายถึงความเคารพเอื้อเฟื้อใส่ใจมองเห็นความสำคัญที่จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งนั้นๆให้เหมาะสมเป็นเครื่องจรรโลงศรัทธาพระพุทธปฏิมาและพระพิมพ์จึงเป็นสื่อพุทธศิลป์ที่น้อมนำจิตใจผู้ที่เลื่อมใส ให้ไปสู่พุทธธรรม
พระพุทธรูปหรือพระพิมพ์นะครับมีความเป็นสากลในด้านของปฏิมานวิทยานะครับซึ่งเทวรูปหรือรูปเคารพในโลกโบราณในศาสนาโบราณเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับก็นับถือกันมาถือว่าก็มีความเป็นสากลพระพุทธรูปหรือพระพิมพ์เนี่ยทำให้ชาวพุทธทั่วโลกรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่เราได้เห็นบุคคลเราพึงสักการะบุคคลเราพึงนำไว้เป็นตัวอย่างในการที่จะบำเพ็ญบารมีในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นจนถึงขั้นในการที่จะไปสู่พระนิรวานครับ
ถ้าถามผมมองพระเครื่องเหมือนหรือต่างกันยังไงก่อนที่จะเริ่มสนใจแก่นของศาสนาจริงๆเนี่ยไม่ได้แตกต่างสำหรับส่วนตัวเพราะว่าทางเข้าสู่ศาสนาของผมคือทางอื่นผ่านการพูดคุยกับ ผู้คนบางทีได้พูดกับพระระดับอรหันต์ก่อนที่เราจะต้องการธรรมะเหล่านั้นแต่ว่าเผอิญมีโอกาสโชคดีได้คุยกับพระท่านพอดีแล้วหลายๆอย่างที่ผ่านการสนทนาเหล่านี้ก็ค่อยๆตกผลึกกันมาเป็นความเข้าใจในทีหลังแต่ว่าพออยู่ในบริบทของปัจจุบันเนี่ย การที่พระเครื่องมีอยู่จะเป็นกำแพงหรือจะเป็นสะพานให้เราเข้าถึงพุทธเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการ เอาไปใช้แต่ละคนบางคนได้ใช้เป็นเครื่องนำบูชาเพื่อรำลึกถึงแก่นธรรมจริงๆก็อาจจะเป็นสะพานก็ได้แต่ถ้าใครแบบซื้อมาขายไปดูราคาปั่นทั้งวันก็อาจจะเป็นกำแพงแทน
<laughs>
พระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณวิเศษ3อย่างหนึ่ง พระบริสุทธิคุณ คือพระองค์ไม่มีชีวิตเศร้าหมองมัวหมกมุ่นกับของสกปรกเลวทราม ไม่มีเรื่องมลทินในชีวิตเยอะเหมือนคนทั่วไป สอง พระปัญญาธิคุณ พระองค์มีสติปัญญาล้ำเลิศตอนพระองค์ออกบวชไปใหม่ๆเนี่ยกษัตริย์ก็ดีเศรษฐีก็ดีเห็นรูปร่างพระองค์ไหนอยากจะได้เป็นลูกเขย พุทธเจ้าบอกว่า กายเหล่านี้ก็ลำบากในการอาบน้ำล้างถู หิวก็ต้องเติมอาหารเติมไปก็ต้องไปทิ้งถ่ายออก เป็นภาระเหลือเกิน เราจะไปเอากายลูกสาวท่านมาเป็นภาระอีกทำไม นี่พระปัญญาชั้นเยี่ยม ชั้นเยี่ยมเลย คนเราทำมาทั่วไปเนี่ยนะมันจะโง่กายหลงกายเขาหลงกายตัวเอง ไปของอคืนดีกับเขาเขาไม่คืนดีก็ฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าตัวเองนี่คือโง่ ไม่มีปัญญาแล้วสุดท้าย คือพระมหากรุณาธิคุณ ธรรมดาก็เปิดโรงเรียนเอกชนเนี่ยก็ต้องคิดค่าเรียนค่าสอน พระพุทธเจ้าไม่เก็บค่าสอนหน่วยกิต ไม่มีเก็บค่าเทอม สอนจนจบจนครบเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ได้เรียกค่าตอบแทน นี่คือพระมหากรุณาธิคุณ เนี่ยนั้นเคารพ คุณของพระพุทธเจ้าต้องเคารพสามอย่างนี้ มีพุทธรูปมีพระเครื่องก็บอกจะขอเดินตามสามคุณเนี้ย จะรักษาความบริสุทธิ์ จะอยู่อย่างมีปัญญา จะอยู่อย่างกรุณาเมตตาปราณีสงสารสงเคราะห์ ถ้าอย่างนี้นี่สุดยอดเลย
การที่พุทธศาสนิกชนบูชาพระพุทธรูปหรือพระพิมพ์เพราะเกิดความศรัทธาเป็นปฐม ศรัทธาที่แสดงออกและพินิจผ่านพุทธศิลป์จึงก่อให้เกิดตถาคตโพธิศรัทธาคือศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าศรัทธาในคุณของพระธรรมที่ทรงแสดงมากว่า 2,500 ปีและต้องการจะยังพุทธธรรมคำสอนนั้นให้ถึงอนุชนรุ่นหลังด้วยเห็นว่าเป็นแก้วอันวิเศษเป็นแสงสว่างแก่ชีวิตเป็นความจริงที่เป็นสากลเมื่อพุทธธรรมบังเกิดโดยมหาบุรุษที่เปรียบประดุจอาทิตย์ยามรุ่งอรุณที่ให้แสงสว่างและการงอกงามทางจิตวิญญาณแก่สรรพชีวิตสื่อศรัทธาที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยปัญญาจึงกลายเป็นพุทธศิลป์อันงดงามและกลายเป็นประวัติศาสตร์ทรงคุณค่าที่แฝงไว้ด้วยปรัชญา และธรรมะผ่านการสะสมบูชาศึกษาจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสู่แก่นแท้แห่งพุทธคุณที่พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่ไว้ให้เป็นอริยทรัพย์แห่งสากล